สวัสดีครับ ผมสนครับ สาระสนเทรดครับ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ moving average ครับ ไปไปติดตามกันครับ Moving average นะครับเราเรียกว่า เอ็ม เอ นะครับ Moving average เนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ยราคาย้อนหลัง เป็น indicator ที่ใช้ดูเทรนด์แนวโน้ม รวมถึงใช้ดูแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับ ประเภทของ moving average นะครับที่ควรรู้มีดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เอส เอ็ม เอ นะครับ Simple Moving Average นะครับ คือเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลังตามวันปกตินะครับ การคิดก็จะง่ายๆเลย สมมุตินะครับผมดู เอส เอ็ม เอ สิบ สมมุติว่าผมใช้เป็นราคาปิดด้วยนะครับในแต่ละวันเนี่ยปิดที่ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ผมก็เอาวันที่หนึ่งบวกวันที่สองบวกวันที่สามบวกวันที่สี่วันที่ห้า ถึงสิบวันนะครับมาบวกราคาปิดกันนะครับ แล้วก็หารด้วยสิบวัน ผมก็จะได้ค่าเฉลี่ยณปัจจุบันว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังไปสิบวันเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผ่านวันนี้ไปเป็นพรุ่งนี้นะครับ ผมก็นับย้อนหลังไปอีกสิบวันเหมือนกันนะครับ มันก็ต้องรวมวันของเมื่อวานที่ผมคำนวณเมื่อกี้ล่าสุดไปด้วยนะครับ ย้อนหลังกลับไปสิบวันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยไป แล้วเราก็มาพอตเป็นกราฟเป็นเส้นนะเราก็จะเห็นความ smooth ของเส้นค่าเฉลี่ยอันนี้นะครับ Simple Moving Average เนี่ยก็จะตรงไปตรงมานะครับ ก็ข้อมูลมายังไงหารด้วยจำนวนวันนะครับ ประมาณนี้ อย่างที่สองที่อยากจะให้แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักคือ อี เอ็ม เอ Exponential Moving Average นะครับ คือเส้นค่าเฉลี่ยคำนวณคล้ายๆกันนะครับ แต่เราถ่วงน้ำหนักด้วย ให้น้ำหนักกับข้อมูลที่เกิดขึ้นล่าสุด มากกว่านะครับ แบบนี้ก็จะเห็นเป็น เทรนด์แนวโน้มที่ค่อนข้างจะรวดเร็วชัดเจนกว่านะครับ ต้องพูดว่า อี เอ็ม เอ จะเห็นเร็วกว่า เอส เอ็ม เอ นะครับ จะตอบสนองไปกับราคาเนี่ย คล้อยตามกันไปมากกว่านะครับ แบบนี้ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยประเภทอื่นๆ อย่างเช่นก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ Weighted Moving Average นะครับ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยที่ถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับ อาจจะถ่วงน้ำหนักตามวันเนาะ อ่า เส้นค่าเฉลี่ยยิ่งปัจจุบันก็ถ่วงน้ำหนักขึ้นมากขึ้นนะครับ ให้ค่าเฉลี่ยมันมากขึ้นนะครับ วันย้อนหลังกลับไปมากหน่อยก็ให้ค่าเฉลี่ยกับมันน้อยหน่อยนะครับ ให้น้ำหนักกับมันน้อยหน่อยนะครับ แบบนี้ หรือ ดี เอ็ม เอ ก็คือ Double Exponential Moving Average นะครับ ก็คือใช้ อี เอ็ม เอ สองเส้น มาผสมกัน หรือแม้กระทั่งใช้เข้าไปสามเส้นเลยเป็น ที อี เอ็ม เอ ก็คือ Triple Exponential Moving Average ก็มีการคำนวณแบบในรูปแบบแบบนี้เหมือนกันนะครับ การนำ อี เอ็ม เอ ไปใช้เนี่ย เรามีเทคนิคอยู่ในหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เรามาดูกันนะครับ อย่างเช่นข้อแรกนะครับที่แนะนำก็คือ อี เอ็ม เอ น้อยวันเนี่ยเหมือนแม่เหล็กนะครับ ราคาก็จะวิ่งคล้อยตาม อี เอ็ม เอ ไปเพราะว่า อี เอ็ม เอ มันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยไง เพราะฉะนั้นราคามันก็จะไปตามเส้นค่าเฉลี่ยนั้น เพราะฉะนั้นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยมันก็จะไปตามราคานั่นแหละนะครับ ประมาณนั้น ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยมันเป็น อี เอ็ม เอ ที่ค่อนข้างสั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะติดกับ ราคากับเส้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างติดกันหน่อยนะครับ อี เอ็ม เอ ห้า เนี่ยคือราคาที่วิ่งห่างออกจากเส้นก็จะวิ่งเข้าหาเส้นค่าเฉลี่ยในที่สุดนะครับ สมมุติว่าหากราคามันมีการเหวี่ยงเหนือขึ้นไปบนเส้น อี เอ็ม เอ ห้า มันเหวี่ยงไปไม่ได้ไกลหรอกครับ เพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันน่ะสุดท้ายแล้วมันก็เฉลี่ยกันเฉลี่ยกัน พอห่างออกไปก็จะ เข้าใกล้เข้ามานะครับ คือ อี เอ็ม เอ น้อยวันเนี่ยมันเหมือนแม่เหล็กนะครับ ก็หากราคาหลุดกรอบ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปเนี่ยถ้าในแง่ของน้อยวันมากๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยมันก็ต้องเฉลี่ยกลับมานะครับ เพราะมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยในตัวมันเองนะครับ หากราคาหลุดขึ้นไปมากๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ย่อกลับลงมาเหมือนกันนะครับ หรือราคาหลุดลงมากๆก็จะมีโอกาสดึงกลับมานะครับ เพราะเส้นเนี่ยถ้า อี เอ็ม เอ น้อยวันมันก็จะเหมือนเป็นลักษณะแม่เหล็กนะครับ อย่างในตัวอย่างนะครับ ผมลองเปิด อี เอ็ม เอ ห้า ดูนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น อี เอ็ม เอ น้อยวันนะครับ แล้วอันนี้ผมก็เปิดบน Time Frame Day ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าหากราคามีการหลุดกรอบขึ้นไปแรงๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแม่เหล็กโดนดูดกลับมาแบบนี้นะครับ ราคาจะมีการเลี้ยง อี เอ็ม เอ น้อยวันกันไปแบบนี้นะครับ เพราะค่อนข้างติดกับราคาเลยนะครับ อี เอ็ม เอ น้อยวันแบบนี้นะครับ หลุดออกไปกรอบมากๆแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาส ดึงกลับมานะครับ หลุดไปดึงกลับมา หลุดไปดึงกลับมานะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ดูแนวรับแนวต้านนะครับ เราใช้ดูว่า ในบริเวณที่เราดูเนี่ยในแท่งเทียนแท่งนั้นเนี่ยมันมีหลุดกรอบออกไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เทคนิคนี้ในการไปใช้เทรดเหมือนกันนะครับ แต่เราสามารถมาใช้สังเกตได้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ น้อยวันนะครับ ตัด อี เอ็ม เอ มากวันเนี่ย บางคนใช้เป็น สัญญาณในการที่จะเข้าซื้อเข้าขายนะครับ อย่างเช่น อี เอ็ม เอ น้อยวัน ตัด อี เอ็ม เอ มากวัน ก็เป็นสัญญาณของการซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นบางคนใช้ อี เอ็ม เอ ห้า ตัด อี เอ็ม เอ สิบ นะครับ บางคนก็ใช้ สิบสอง ตัด ยี่สิบหก นะครับ อย่างเช่นดังนี้นะครับ ผมเปิด อี เอ็ม เอ ขึ้นมา สอง เส้นนะครับ เส้นแรกคือ อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นสีฟ้าๆอันนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก นะครับ สิบสอง น้อยวันกว่า ยี่สิบหก นะครับ เป็นสัญญาณของ ระยะสั้นนะครับ ว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว ยี่สิบหก วันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยน้อยวันตัดมากวันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพของสัญญาณของการซื้อปุ๊บ ตรงนี้แล้วมันเกิดเทรนด์นะครับ เราก็จะได้กำไรนะครับ แบบนี้ แล้วถ้าตัดลงตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายนะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะก็จะเกิดเป็นสัญญาณในการซื้อซื้อขายขายได้ แต่ต้องพูดว่า อันเนี้ยคือการลงทุนแบบ trend following นะครับ เห็นไหมครับว่าเกิดการตัดแล้วตัดลงแล้วมันไม่ลงตัดกลับขึ้นมาก็มีเหมือนกันเห็นไหมตรงนี้เราขายแล้วก็กลับมาซื้อใหม่นะครับ อย่างอย่างบริเวณอย่างสมมุติถ้าเราดูบน time frame ย่อยๆเนี่ย false signal ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างบริเวณเนี้ยตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงนะครับ ตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงนะครับ ตัดขึ้นอ่าตรงนี้อาจจะได้หน่อย ซื้อตรงนี้แล้วอาจจะไปขายตรงนี้นะครับ อาจจะขายตรงนี้แล้วก็ค่อยมาซื้อกับตรงบริเวณตรงนี้ที่ตัดขึ้นนะครับ พอตัดขึ้นซื้อตรงนี้แล้วปุ๊บขายขายแค่ตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้เราก็เรียกว่า false signal เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดเทรนด์นะครับ ภาพมันเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้างแบบนี้เนาะ มันก็จะไม่ค่อยได้กำไรนะครับ เทคนิคการใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันเนี่ยจะได้กำไรก็ต่อเมื่อราคามันเกิดเทรนด์นะครับ จะเป็นแบบนี้ แบบที่ สาม ก็คือใช้ อี เอ็ม เอ ในการ confirm ว่าเกิดเทรนด์นะครับ คือการเรียงตัวกัน อย่างเช่น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ ร้อย อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ เรียงตัวกันนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ เส้นสีเขียว อี เอ็ม เอ ร้อย นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นเส้นสีแดงนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้ามันเกิดเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยมันเรียงตัวกันแบบชัดเจนนะครับ อันนี้เราเห็นว่าเป็นเทรนชัดเจนนะครับ หากราคายังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเหล่านี้ก็เราก็ยังมั่นใจได้ว่าเทรนก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้าราคาเริ่มมีการตัดลงอ่าเราก็ต้องระวังเนาะ เส้น ห้าสิบ รับอยู่ไหม เส้น ห้าสิบ รับไม่อยู่ก็จะมาเส้นที่ร้อยนะครับ หากรับไม่อยู่ก็จะมองไปเส้น สองร้อย เลย รับไม่อยู่นี้แน่นอนต้องระวังว่าเป็นขาลงนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เอ่อ อี เอ็ม เอ สะท้อนมาจากราคานะครับ ก็ซึ่งเราจะเห็นก็ต่อเมื่อมันเกิด action ไปแล้วนะครับ การเล่นแบบ trend following เหมาะที่จะใช้ อี เอ็ม เอ ในการตัดสินใจมากนะครับ แต่ต้องใช้เวลาในการรอ หากเป็นช่วงที่เกิด run trend ยาวๆ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะครับ ก็เราไปหา trade setup ในการเทรดแบบรูปแบบของ trend following นะครับ ประมาณนั้น แล้วพอเราดู อี เอ็ม เอ ประกอบนะครับ เราก็จะเห็นว่าโอเค อันนั้นเป็นสัญญาณของการซื้อนะครับ พอตัดลงเป็นสัญญาณของการขายนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ อี เอ็ม เอ กับการเทรดแบบ trend following ต้องพูดว่ามันไปด้วยกันนะครับ อี เอ็ม เอ ใช้ดูแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับ สมมติราคามันเกิดเทรนด์จริงๆแล้วเนี่ย เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแนวรับเนี่ยรับอยู่นะครับ รับลงมาเนี่ยไม่แตะด้วยซ้ำแต่ว่าก็ถือว่ารับอยู่ รับอยู่ ตรงนี้รับไม่อยู่ก็จะไปรับอยู่ที่ อี เอ็ม เอ ร้อยนะครับ เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็รับไม่อยู่เนะ พอย้อนกลับมา มันก็กลายเป็นแนวต้านนะครับ พอเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย พอตัดลงมาเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นแนวต้าน อ่า แนวต้านตรงนี้ทะลุขึ้นไปนะครับ อี เอ็ม เอ ตรงนี้ก็จะเริ่มย้อยแล้ว จะเริ่มมีการไม่ได้เรียงตัวแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเทรนของการ sideway เป็นกรอบกว้างๆจนกว่าจะมีการตัดกันอีกครั้งแล้วเกิดเป็นเทรนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ตรงนี้ก็เกิดลักษณะของการ sideway เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นก็เราก็สามารถดูเป็นแนวรับแนวต้านจาก Dynamic Line ที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ คนให้ความสำคัญมากๆนะครับในตลาดนั้นๆเนี่ยตรงนั้นก็จะเกิดความสำคัญขึ้นมานะครับ อย่างในตลาด Crypto เคอเรนซีเนี่ยผมไกด์ให้นะครับ เส้นที่คนให้ความสำคัญนะครับ ก็จะมี อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยจะเป็นเส้นที่คนค่อนข้างให้ความสำคัญ โดยเฉพาะเส้น ห้าสิบ กับเส้น สองร้อย นะครับ ต่ำกว่าเส้น สองร้อย เนี่ยเขาจะมองกันว่าเป็น downtrend นะครับ ถ้าราคายืนเหนือเส้น สองร้อย เนี่ยก็จะมองว่ามีโอกาสที่จะเป็น uptrend มากกว่านะครับ แบบนี้
เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ชอบกันไหมครับถ้าใครชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะมีคลิปดีๆความรู้ดีๆมาฝากแบบนี้เสมอๆครับ